สวัสดีค่ะการ์ตูนอยู่เทยทะเลนะคะ วันนี้ มากินกันเยอะมาก ก็มีในถังขยะ คือถังขยะเก็บไปประมาณ 10 รอบอุ้ย
800 อุ้ยขอบตา จะบอกว่าขอบตาของพี่ต้นเลิศมากดูดิล้างไม่ออกจ้าอีดอก
อะไรตะไคร่ขึ้นหน้าเหรอ
เก็บถังขยะไปประมาณ
800 รอบอุ้ยดูหางตาดูสวยปะ
800 รอบ อันนี้พี่ไว้ค่ะ
อันนี้399นะคะ เฮ้ย สวัสดี สวัสดีโซเชียลของน้องนะคะ กล้องสวยมากอีดอกปลอม พวกมึงนี่เนาะกล้องแต่ละคนคือปลอมทุกคนกูงงไปหมด ยิ่งกล้องอีแบ็กเนี่ย อีดอกปลอมมาก คือนี่เงินทั้งหมดกำไรไม่เอาเลยนะ ซื้อแต่กล้อง รู้ยัง อันนี้นะคะ มีกลิ่นก็เกินเวลา ไม่อร่อยไหมพูดสิอร่อยไหม
อร่อยนี่น้ำจิ้มแดงโคตรอร่อยน้ำจิ้มแดงโคตร
น้ำจิ้มแดงคือน้ำจิ้มไหนน้ำจิ้มนี้ น้ำจิ้มนี้อร่อยอีนุกทำผมก่อนเลยรู้ว่าจะออกกล้องอีดอกพอง
สวัสดีค่ะ อร่อยเวอร์ ลิ้นแลนแดงแซ่บเวอร์
แซ่บป่ะ
แซ่บ
แซ่บมาก แซ่บไหม
แซ่บ
โอ้ ยังไงฝากด้วยนะคะเทยทะเลนะพระราม 5นะคะ เบอร์โทรนะคะแป๊บหนึ่งนี่บอกเลยจำไม่ได้เดี๋ยวบอกให้ขายของเลยใช่ไหม เบอร์โทรนะคะ081นะคะ696895115
ไอ้แกทำไรอ่ะ
เฮ้ยแก โซเชียลน้องเขาว่า
ฮะ ไม่แป๊บหนึ่งเธอโซเชียลไหนว่าโซเชียลมันปิดแล้ว
ไม่แล้วทำไมเธอต้องข่มเนี่ยทำไมเธอต้องข่มลูกค้าขนาดนั้นล่ะ
เลยอ่ะ ฮะไม่ถึงได้ไม่หรอก
ฮะ ทำไมเธอต้องข่มอะไรขนาดนี้
ร้านเราเป็นกันเองค่ะเรายืนค้ำหัวลูกค้า
หยาบคายมากอีดอกกล้องสวยมาก
นี่โทรศัพท์อะไรอ่ะ นี่ของใครเนี่ย มีหน้ามึงสวยทุกรูป นี่กระดาษกูไม่แต่งหน้าดู ปากแดงขึ้นมาเลยอ่ะยังไง เป้ามินิตกงาน
อย่าเพิ่งสิเอาเงินก่อนรับเงินก่อนเขาจะจ่ายนานแล้วเนี่ย
เอาเลย ไม่ ไม่น้องน่ารักมากค่ะน้องมาทานยังไงอีดอกแล้วถามอะไรกล้องมีไฟด้วยอ่ะ
กล้องมีไฟ กล้องสวยมาก
HTC กุ๊กกูปูจ๋ามาก อ่ะผมมาดูตอนนางคิดตังค์นางควักยากมาก นางควักเงินยากมากแต่ละคนคนนี้ก็
จริง
หารเงินเป็นสกุลสลึงอ่ะ
ดูสิคนนั้นเท่านี้คนนี้เท่านั้น
นี่ราคาแค่399
งงไปหมด
บาทอีดอกนับเหรียญสลึงจ่ายกู
นี่ 399กินเป็นหมื่นอะดูสิดูสิอะดูปูสิ
นี่เหลือโดนปรับนะอีนี่
โอ้โห ดูปูดูอะไรสิคุณพระคุณเจ้าโอ้โห
เปลือกบ้านปะมึงนี่ดอก แดกให้หมดกุ้งกูซื้อโลละ300มึงกินทิ้งกินกว้างอย่างนี้หรอ
กิน ไม่ได้
9
ดูสิโอ้โห
นี่กุ้งฉันโลละ 300 เกี่ยวปูนี่โลละ
ทุกคนคือรวมเงินกันอันนี้นะคะฝากด้วยนะคะว่า อาหารแต่ละอย่างนะคะ มากมายหลายสิ่งมากคนเยอะมากๆเลย
ให้กูทำไม รับเงินไม่ได้กูขี้ขโมย
อ่ะ ขออนุญาตนะคะ
โอเคค่ะ คุณแม่พูดเรียบร้อยแล้วนะคะการ์ตูนไม่ต้องพูดอะไรมาก
แล้วคืออีเนี่ยคืออร่อยสุดตรงนี้รู้ป่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะมากินกันนะคะ อร่อยเวอร์
เอา